ขุนศึกมอกรุงเทพธนบุรีครับจากสงขลาเจอกับ ก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้จากระยองกติกามวยไทยครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์โดนมาสายเอียงไปครับ ไปกันในศึกวันลุมพินีเก้าสิบสี่ครับศุกร์สิบเจ็ดมกราคมครับ โอ้ก้องบูรพาโจดจ้องจะเอาให้ได้ครับดูครับนี่ยัดเข้าซ้ายโอ้เจองานหนักแล้วขุนศึก ตีน สับอีกทีเอาปาดโทโอ้โทมาสุดไงมาสุดไงว่ายังไงครับขุนศึกพยายามจะโต้โดนจังหวะนี้คอยลังมาตั้งหลักบ้างครับ แต่ก้องบูรพาในจ้องจะเอาเขานอกอย่างเดียวครับโยนเข้าซ้าย ขุนศึกจุกบ่เหรอขุนศึกถอดหัวเลย โอ้จังหวะนี้ตีนซ้ายขึ้นโอ้เตะขวาเตะขวาอีกทีแข้งซ้ายเริ่มมีอาการครับโดนขวาอีกทีครับทางด้านของก้องบูรพา โอ้ครับต้นต้นเอาเขาครับ ช่วงปลายปลายโดนคืนบ้างละหงายป่างางไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับ จากจะเอาน็อกเขาแต่สุดท้ายตัวเองโดนซะอย่างนั้นครับ แม่ โดนไปดึงนับครับก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้ครับจากนั้นขุนศึกครับ หัวใจเพชรฆาตมีเต็มร้อยเต็มเปี่ยมอยู่เลยพี่น้องอืมจดจดจ้องจ้องขุนศึกหมัดขวาแลกกันครับเอานวลกันไปบังคับไม่สับอีกทีรอดไม่รอดครับขุนศึกกลัวแล้วค่อยๆย่อเลยตึ๊บปุ๊บจะหนีไปใส่เอานวลเข้าไปโอ้กรรมการก็จะเข้ามาเบรกเกมครับ แม่แกยังสลัดดูตกมาได้ครับก้องบูรพาแต่โดนหมัดขวาจังหวะนี้ครับวางแข้งซ้ายคือ เอามามาแลกกันครับเริ่มฝืนครับก้องบูรพาเริ่มฝืนครับขุนศึกหยุดไปครับโอ้โห โอ้โหโดนหมัดจิ้มซ้ายจังหวะนี้ครับ ร่วงทั้งยืนเลยครับ ยังครับยังมีอาการเมาๆอยู่ครับก้องบูรพา ขุนศึก ยังไม่ผลีผลามครับยังหาจังหวะจะต่อยและบวกเริ่มโดนอีกแล้วครับ โอ้ครับขุนศึกฮะขออภัยครับขุนศึกร่วงทองแล้วก็หมูบ ลงไปในยกที่สามครับ จนได้ครับ โอ้โห โดนหนักฮะมันสะสมครับ แรกๆเนี่ยเร่งเกมนะสุดท้ายช่วงปลายๆครับโดนคืนแล้วอยู่ไม่ได้ครับเป็นขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีครับ